สำนักงานกศน.มีหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนได้รับความรู้และความจำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิต และสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในเรื่องต่างๆ เพื่อเป็นมาตรฐานการจูงใจให้กับภาคสังคมอื่นๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมาย คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวทิพวรรณเตียงทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดร.ประภาพรคำโอภาส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ทั้งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมทั้งจัดและส่งเสริมการศึกษาให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และครอบคลุมพื้นที่ให้บริการทั้ง 16 ตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2562 มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนไทย ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม ตลอดจนวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ประชาชนต้องปรับตัวเป็นอย่างมากในการดำเนินชีวิต จนเกิดเป็นวิถีชีวิตแนวใหม่หรือ New Normal ขึ้น การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ทุกๆด้านของชีวิต ไม่เว้นแม้แต่การจัดการศึกษา จำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ดังกล่าว การจัดการเรียนรู้ของหน่วยงานในสังกัด จึงนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์และบริบทพื้นที่ โดยการพัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ Line OA มาใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการเรียนรู้ และบริการข้อมูลพื้นฐาน เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงข้อมูลและแหล่งเรียนรู้ได้สะดวก ตามแนวคิดในการจัดการศึกษาคือ สะดวก รวดเร็ว ประหยัด ปลอดภัย และครอบคลุม ในการดำเนินงานตามบริบทของสำนักงานกศน.ได้นำนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติในพื้นที่บริการของกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดังนี้ การค้นหาและติดตามเด็กตกหล่น และออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็ก เยาวชน และประชาชนอย่างเต็มตามศักยภาพ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้แนวคิด การศึกษาไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จึงได้มีนโยบายและแนวทางการดำเนินงานนำเด็กตกหล่นและออกกลางคันกลับสู่ระบบการศึกษา กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.ปักหมุดบ้านคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอายุ 18 ปีขึ้นไป โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่มีข้อมูลผู้พิการที่ไม่ได้รับการศึกษาได้จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 39 คน ครูผู้รับผิดชอบโครงการในระดับอำเภอและครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คาร์เปอร์ พร้อมปักหมุดทุกบ้านเพื่อจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในสถานศึกษาสังกัดกศน.อย่างเหมาะสมตามศักยภาพและความต้องการและสามารถศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นรวมทั้งสามารถประกอบอาชีพมีงานทำพึ่งพาตนเองได้ โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ของสำนักงานกศน.ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการปีพ.ศ. 2565 ในการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย การพาน้องกลับมาเรียนมีสาเหตุมาจากในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้เด็กนักเรียนนักศึกษาหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นจำนวนมากและเด็กไม่สามารถเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ตามปกติซึ่งสำนักงานกศน.เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องเข้ามาดูแลกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวโดยมีขั้นตอนการดำเนินงานตรวจสอบสำรวจลงพื้นที่ติดตามและปักหมุดการจัดการศึกษาตลอดจนส่งต่อความต้องการของผู้เรียน สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ได้รับมอบภารกิจจากทางต้นสังกัดให้ดำเนินลงพื้นที่ติดตามกลุ่มเป้าหมายที่หลุดออกจากระบบการศึกษาในปีการศึกษา 2564 จำนวน 32 คนจากรายชื่อที่ระบบบันทึกข้อมูลพาน้องกลับมาเรียนจัดสรรมาให้ดังนี้ ระยะที่ 1 รับนโยบายจำนวนกลุ่มเป้าหมายลงพื้นที่ติดตาม ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาพาน้องกลับมาเรียนและการใช้เว็บไซต์และแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน วันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการแจ้งรายชื่อนักศึกษาที่หลุดออกจากระบบภาคเรียนที่ 1 และ 2 ปีการศึกษา 2564 ให้กับครูในพื้นที่ทราบ และติดตามปักหมุดผ่านแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน จำนวนผู้เรียนที่ต้องติดตาม 32 คน จำนวนผู้เรียนที่พบตัวตน 7 คน จำนวนผู้เรียนที่ติดตามและยังไม่พบตัวตน 25 คน สาเหตุเนื่องจากย้ายที่ทำงาน ปลดประจำการ กลับภูมิลำเนา ระยะที่ 2 นำกลับมาเรียน กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้ดำเนินการติดตามผู้เรียนกศน.ที่หลุดออกจากระบบการศึกษาที่พบตัวตนจำนวน 7 คน และได้สอบถามผู้เรียนที่ประสงค์จะเข้ารับการศึกษา พร้อมทั้งรายงานข้อมูลลงในระบบติดตาม พาน้องกลับมาเรียน จำนวนผู้เรียนที่ประสงค์เรียน 5 คน สถานศึกษาเข้าเรียน กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ จำนวนผู้เรียนที่ไม่ประสงค์เรียน 2 คน สาเหตุเนื่องจากย้ายที่ทำงาน ภาระทางครอบครัว ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้นำแนวทางการติดตามนักศึกษาที่หลุดออกจากระบบการศึกษา กศน.มาดำเนินการติดตามนักศึกษาที่ไม่มีสิทธิสอบ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เพื่อให้นักศึกษาได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้มีการประชุมและมอบหมายภารกิจให้คณะครูติดตามนักศึกษาที่หลุดออกจากระบบกลับมาเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 พร้อมทั้งได้มอบหมายให้จัดทำแพลตฟอร์มการสำรวจเพื่ออำนวยความสะดวกให้ครูและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ 16 ตำบล อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยมีนักศึกษาที่หลุดออกจากระบบจำนวน 242 คน ไม่พบตัวตน 109 คน พบตัวตน 138 คน จำนวนผู้เรียนที่ประสงค์เข้ารับการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 65 คน สถานศึกษาที่เข้าเรียน กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ 64 คน กศน.อื่นๆในภูมิลำเนา 1 คน จำนวนผู้เรียนที่ไม่ประสงค์เรียนจำนวน 68 คน สาเหตุเนื่องจากย้ายที่ทำงาน ภาระทางครอบครัว นักศึกษาได้ปลดประจำการ ไม่ประสงค์ที่จะเรียน กังวลเรื่องสถานการณ์โควิด การดำเนินงานตามภารกิจนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน โครงการที่กระทรวงศึกษาธิการจะพาประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้เรียน หรือจำเป็นต้องออกกลางคัน ได้กลับเข้ามาในระบบการศึกษาอีกครั้ง เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย และเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ